สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูเพชรซีกแบบไม่รองซับ ประดับด้วยเพชรซีกแท้ 18 เม็ด ตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 3.28 กรัม ความยาว 1 เซนติเมตร หน้ากว้าง 1 เซนติเมตร ราคาเพียง 19,600 บาทครับ เป็นต่างหูงานเก่า ประดับด้วยเพชรซีกลูกโลกเป็นการเจียในหน้าเพชรเพิ่มขึ้นมาครับทำให้การเล่นไฟ เยอะกว่าเพชรซีกปกติทั่วไปครับ ชิ้นงานจะเป็นเพชรซีกลูกโลกแบบไม่รองซับจะเห็นความใสความขาวของเนื้อเพชรได้มากกว่าเพชรซีกที่รองซับนะครับ ชิ้นงานเป็นงานเก่าแต่อยู่ในสภาพสวยงามพร้อมใช้งานดีหมดทั้งสองข้างครับ เข็มและแป้นตรงสวยงามเข็มยาวใช้งานง่ายแน่นอนครับ น้ำหนักกำลังพอดีครับ 3.28 กรัม เป็นงานทองคำ 18K หรือว่า 75% ครับ ให้เทียบหน้าชิ้นงานกับขนาดเหรียญบาทนะครับ และจะวัดขนาดให้ชมคร่าวๆครับ สามารถชุบล้างทำใหม่ได้หมดแจ้งเข้ามาได้หมดครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติและงานตัวเรือนทองคำครับใช้งานเบื่อแล้วสามารถนำมาขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ขอแค่เพชรอยู่ครบตัวเรือนไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ ถ้าหากพี่ๆยังไม่พร้อมวันนี้มัดจำติดจองนานได้ครับมัดจำเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับสามารถนัดรับไปที่ JJ Mall เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน 100% ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้ร้านไม่เปิดนะครับเนื่องจากเพิ่งโดนน้ำท่วมมากำลังปิดปรับปรุงร้านครับ ก่อนจากกันรบกวนให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตสินค้านะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ